ท่นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนี่สุสมันเนนทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาที่ถึงการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในด้านของวิปัสสนาญาณ เพราะว่าในอนาปา,า,านุสติกามฐานนี้พูดกันมาถึงได้สมถะภาวนาพอสมควรถา้าถามว่าพูดจบแล้วหรือยังก็ต้องตอบว่าพูดมันไม่จบถ้าอยาจะให้จบนอนาปา,า,านุสติกามฐานเราก็ต้องพูดกระทั่งยันตายมันก็ไม่จบ เป็นอันวา่าขอติมบายเฉพาะหลักใหญ่ๆเขาไวา้นอกจากนั้นขอให้ท่านหลายใช้ปัญญาพิจารณาเองด้วยเพราะว่าการปฏิบัติไม่ว่ากรรมฐานากองใดทั้งหมดอุปรสรรคทางจิต่อมปรายกฏขึ้นมีขึ้นเสมอแ้่อุปรสรรคใดๆเมือเกิดขึ้นจากอารมณ์ก็ดี หรือว่าจากทางกายก็ดีถ้าเราไม่ยอมแพ้สิอย่างเดียวเราก็ชนะอุปสริคัต่างๆมันจะมีขึ้นได้มันก็ต้องสลายตัวได้เหมือนกันต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างถ้าเราจิตเข้าไปจับธรรมดาสิอย่างเดียวจิตมันก็มีความสุข การเจริญก็กรมาฐานความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็คือต้องการให้มีความสุขตอนนี้ไปพระเยขอนนำเอาได้เขาวิปัสสนาญาณมาแนะนำกับบรรดาท่านหลายพอสมควรกัตยาใสยด้วยตามเวลาเรื่องในด้านวิปัสสนาญาณน,นี่เราจะพูดกันไปหลายชีวิตมันก็ไม่จบ หมายความว่าพูดแล้วแล้วก็ตายไปพูดตายแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วก็พูดใหม่พูดใหม่ตายไปใหม่ไมนก็ไม่จบถ้าจะพูดให้จบได้เมื่อไรตอเมื่อท่านนั้นหลายถึงอรหัตผลถ้าทุกคนถึงอรหัตผลไปหมดตอนนั้นวิปัสนาญาณจบจบเพราะอะไรจบเพราะท่านถึงแล้วท่านมีความเข้าใจ สำหรับด้านวิปัสนาญาณไม่มีวิธีปฏิบัติทั้งสี่แบบด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งสุขวิปัสสโกสองเตวิชโชสามะพิญโยสี่ปริสัมมิทัพปปโตการนาิมบาดในการเจริญสมาธิเป็นพื้นฐานของวิปัสนาญาณ ที่พูดมาแล้วนั้นเป็นความมุ่งหมายให้เข้าถึงวิชาสามัญญาหกและปริสัมวิชายานเป็นสำคัญดังน,นั้นเวลาเมื่อท่านงหลายรับฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันหนักมากรู้สึกว่าหนักใจจริงๆจะทำได้หรือไม่ได้สำหรับในตอนต้นในด้านวิปัสสนาญาณน,นี้ผมจะขอพูดด้านสุข,ขวิปัสสโกก่อน ความจริงสุขาวิปัสสโกแปลว่าเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงด้ความน่ายความสุขและแบบสบายสุขแปลว่าสบายจะเรียกว่าทําแบบสบายสบายการทําแบบสบายสบายนี่ก็ทําแบบนี้คือว่าเราใช้อารมณ์สมาธิควบคู่กันการไปกับการพิจารณาวิปัสสนา คำว่าใช้สมาธิคู่กันไปี่บางท่านท่านบอกว่าสุขาวิปัสสโกไฟต้งใช้สมาธิเลยใช้แต่วิปัสนาญาณตัวเดียวอันนี้ผิดถ้าพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านผู้พูดไม่ได้อะไรเลยความจริงงสิ่งก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีสามรายการนี้จะแยกกันไม่ได้ นักเจริญพระกรรมฐานรับตั้งแต่เริ่มเข้าคณลิสะสมาธิเป็นต้นมาจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอไม่ใช่ว่าจะต้องต้องนั่งสมาทานให้พระนำกันคนที่ยังติดพระนำแล้วจะมีศีลก็สแสดงว่าคูคนนั้นไม่มีศีลเลย สนไม่อยู่ที่ใจคือความงดเว้นเท่านั้นถ้าเราสามารถงดเว้นปัญญเ,เว้นห้าประการหรือว่าสิขาบทแปประรการที่เรียกว่าสินห้าหรือสินแปดเราไม่ละเมิดเสร็จแล้วก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีสินไม่ต้องรอให้พระให้ต่ความจริงพระธรรม่ได้ให้ท่านให้การศึกษาเท่านั้น เป็นอน,นว่านักจเจริญพระก็มาฐานยะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ทรงฌานก็ดีอยาเป็นพระอริยเจ้าก็ดีท่านจะบกกร่องในศีลไม่ได้แต่ขณนะใดชื่นทื่นที่ว่าท่านเป็นผู้บกกร่องในสิ่งก็สแสดงว่าท่านเอาดีไม่ได้เลย ทั้งร,รีพ่อไรเพราะว่าถ้าศินบกครองก็สแสดงว่าเราตายแล้วต้องไปเกิดในอบายภูมิแล้วก็จะเป็นผู้ทรงฌานเกิดเป็นพรมหรือว่าเป็นผู้ทรงอุปจารสมาธิคนิกาสมาธิเกิดเป็นเทวดาหรือตายกินเลสเป็นสมุทเทจเระอหันปณนิผ่านจะไปได้ยังไงในเมื่อสิ่งของเราบกครองเราต้องเป็นสัตว์ในอบายภูมิ กางนั้นขอท่านหลายจงสังวรเรื่องศีลให้มากคำว่าสังวรนี่แปลว่าระวังอันดับแรกต้องมีศีลบริสุทดเสียก่อนไม่ใช่บริสุทธิดเฉพาะเวลาที่จะมาทานประกรรมฐานให้ศีลมันบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออก ถ้าสิงานบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเขาออกการเจริญสมาธิก็เป็นของง่ายเพราะสีลจะมีขึ้นได้เพราะใสเมตตาความรักสิ่งกันและกันกรุณาความสงสารซิ่งกันและกันคนที่มีจมิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์เย็น จิตมีความเยือกเยน็นความฟุ้งซ่านของจิตไม่มีความเล่าร้อนของจิตไม่มีอารมณ์ก็สบายในเมื่ออารมณ์สบายมีความเยือกเยน็นจิตก็ทรงสมาธิได้ดีเรื่อการจองร่างจองสารคิดระหัสระหัสซิ่งกันเลยกันเพื่อความโลภโมโทูสัญญาได้ทรัพย์ของคนอื่น การที่จะละเมิดความรักคือการยมุสาวาดเด่มสุรามีไรไม่มีในเมื่ออาการห้าอย่างนี้ไม่มีแล้วจิตก็มีความสบายมีอารมณ์เป็นสุขอันดับแรกปรับปรงุงศีลให้ดีเมื่อปรับปรงุงศีลดีแล้วสมาธิก็ทรงตัวเมื่อสมาธิทรงตัวปัญญามันก็เกิด อันนี้เป็นพื้นฐานแห่งการเจริญฌานและวิปัสสนาญาณสำหรับด้านวิปัสสนาญาณในด้านสุขาวิปัสสโกยังไงยังไงท่านก็อย่าลืมทิ้งอาาปานุสติกรรมฐานจำไว้ให้ดีว่าจะทำกรรมฐานกองต่อๆไปก็ดี คือว่าจะเจริญวิปสัสนาญาณก็ดีท่านจะทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐา,านไม่ได้ถ้าท่านทิ้งอาณาปานุสติกรรมฐา,านกรรมฐา,า,านเมื่อไหร่กรรมฐานกองอื่นวิปัสนาญาณที่จะทําก็พังหมดอาณาปานุนนาานสติกรรมฐา,านมีอุปมาเหมืนอนกับพืนบ้นแผ่นดิน อารมณ์จิตที่จะทรงเป็นสมาธิหรือปัญญาจะเกิดเหมือนกับเราตัวเราซึ่งยืนอยู่ยืนอยู่บนแผ่นดินถ้าเราไม่มีแผ่นดินเราจะยืนที่ไหนจะกา้าวไปข้างหน้าจะถอยไปข้างหลังจะนั่งจะนอนจะยนืนจะเดินไม่มีที่เพราะมันไม่มีแผ่นดินจำไว้ดีว่านาฟา,านุสติกรรมฐานนี้ทิ้งไม่ได้ มีการทรงอัสนะอนาปานุสติกรมฐานในด้านสุขัสสโก,โกเขาทำกันไม่ยากเขาทำง่ายๆคือโดยไม่ต้องไปคิดถึงอนาปานุสติกรมฐานก็ได้พยายามทรงจิตให้ทำจิตให้ทรงตัวควบคุมกำลังจิตจนทั้ทงอยู่ในขอบเขตของวิปัสสนาญาณ วิปัสนาญาณที่ผมอยากจะพูดกับท่านวันนี้จะวิปัสนาญาณเก้ามาพูดแต่ขอพูดสองอย่างเพราะว่าวิปัสนาญาณเก้านี่ผมทำสองอย่างเท่านั้นที่เจ็ดอย่างไม่มีความหมายที่เจ็ดอย่างก็เดินก็มาหาสองอย่าง องอย่างก็คือหนึ่งนิิชายานความเบื่อหน่ายในขันห้าในวสงขาวรุปิคาย,ยานวางเฉยแน่รมต่างๆที่จะพึ่งเกิดขึ้นหรือว่าการต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นกับใจก็ดีกับขันห้าก็ดีถ้าได้สองตัวนี้ก็ชื่อว่าจบวีปรสนายาณเก้า ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยนับบันไดมีกี่ขั้นใหามันยุ่งไป,ปเปล่าๆจะไปทำตนอย่างนักวิชาการน่ะแม้สับแสงไม่เก่งกันจริงๆไล่อย่างนน้นออกอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนนไล่เดี๋ยวพนที่สุดไม่ได้อะไรเลยก็ทำไปอย่างนกแก้วนกขุนทองจะได้ประโยชน์อะไร เขาทำอย่างนี้คือว่าควบคุมกำลังใจของเราในด้านนิพพิทาย,ยานพิจารณาดูร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีแล้วก็วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมดว่ามันไม่มีดีตามความเป็นจริง มีปสัสนานี่เขาเอาจิตเข้าไปจับหาความเป็นจริงกันไม่ใช่ฝืนความจริงความเป็นจริงมันเจะยังไงร่างกายของเรามันไม่มีการทรงตัวเกเิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวันเป็นเด็กมันก็คลานเข้ามาหาความเป็นหนุ่มเป็นสาว พอเป็นหนุ่มเป็นสาวมมนก็่คลานไปหาความเป็นคนแก่ถึงความเป็นคนแก่มมนก็่คลายมันคลานไปหาความตายน่ารักไหมเราจะรักสาวสักคนเราจะรักหนุ่มสักคนเราก็ดูตอนนี้เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเราไม่ต้องเราไม่เคยจะนึกถึงว่าคนที่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก่อนแต่ว่าเวลานี้แก่แล้ว สมัยที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็สวยสดสวงามอตอนแก่แล้วเราไม่มองทำไมจึงไม่มองก็เราคิดว่าไม่สวยไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจเราก็ไปนั่งคิดว่าร่างกายของไขรล่ะมันจะทรงความงามเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา เราก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกันวัตถุธาตุต่างๆก็เหมือนกันบ้านเรือนโรงต่างๆอาคารสถานที่อย่างที่วัดก็เรานี้ใครมาเขาก็บอกว่าสวยอารามไปหมดเนื้อท่านคิดดูว่ามันยะสวยอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอีกไม่นานสองสามปีความเศร้าหมองมันก็จะปรากฏชัด นี่สภาพของวัตถุธาตุมันก็เป็นอย่างนี้คนก็เป็นอย่างนี้แม้สำหรับร่างกายของคนนอกจากมัญญาสมแล้วมันก็สร้างความยุ่งต้องกินต้องรักษาโรคต้องทายุจาระประสะัสสาวะยุ่งไปหมดคิดเอาเองอย่ามาให้นั่งพิจรารณาพัฒนายอยู่เลยมันเสียเวลา มองดูให้ดีว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบางคนอื่นก็ดีมันศกกระโกรือดแอาจมันมีสุขหรือว่ามันมีทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การปวดอุจจาระเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ามาสมบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การต้อแสวมงหาอาชีพทำมาหากินเป็นสุขเป็นทุกข์การพัพราจากของรักของชอบใจเป็นสุขแลอเป็นทุกข์การกระทบกระทั่งกับวาจาที่เป็นไม่ถูกใจอาการนี้ก็ทำึ้นมาเป็นที่ไม่ถูกใจเราเป็นสุขเป็นทุกข์ถ้าเราไม่บ้าสิ่อย่างเดียวแล้วก็ต้องตอบว่ามันทุกทุกอย่าง นั่นในเมื่อมันทุกทุกอย่างเราจะเมามันเพื่อประโยชน์อะไรน่ารักตรงไหนล่ะมองดูแล้วร่างกายมันเป็นศัตรูตัวสำคัญถ้าเบกอะติดมันเข้าเราเราก็จะมีอาการแต่ความทุกข์นี่อารมณ์นิพิทายยานเขามองกันอย่างนี้ไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีก เดินไปเดินมาทำงานทำการก็มองดูหาความจริงดว่าโอนนอนั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการเหน,เน็ดเหนื่อยอันนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวมันจะสุขแล้วมันจะทุกข์เมื่อเราไปติดพันร่างกายเขาบอกคนอื่นเขา้าเขา้เขา เมื่อเราไปดึงเอาสุขมาแล้วเราดึงเอาทุกมาเราทุกเขาก็ทุกไม่ใช่ทุกแต่เพียงแบกภาระเรี่งกันเท่านั้นยังทุกในสกนะที่อารมณ์ไม่ตรงกันอีกด้วยในเมื่อรู้ว่าสภาพของร่างกายรือวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกมันเป็นของไม่ดีเราก็สร้างอารมณ์ความเบือ่อ เบื่อที่ไม่ต้องการจะมีร่างกายอย่างนี้อีกวิธีปฏิบัติในสมัยก่อนผมจเจริญนิพพิทายานนี่ต้องขออภัยนะอย่าคิดว่าผมอวดเอาเพียงเพว่าผมทำมาก่อนผมทำแบบนี้เห็นคนทุกคนเมื่อคุยกันผมถามว่าเขาสุขแล้วเขาทุกข์ ถามว่าเคยป่วยไข้ไมาสบายไหมเขาบอกแย่จุกค่ะแย่เขา yeah, ขรับป่วยโน,น,น่นป่วยนี่แล้วนะ่าสงสเป็นทุกข์แล้วเต่นคนแต่งตัวสวยๆย,ยิ่งเป็นสาวเป็นหนุ่มก็ตามผมจะถามทันทีว่าอาการไข้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีกับคุณบ้างไหมเขาตอบว่ามี ถามว่าอารมณ์ต่างๆที่มันกระทบกระทั่งคุณให้เกิดความกุ้มมีบ้างไหมถามทั้งร้อยทั้งพันกี่หมื่นกี่แสนคนตอบว่ามีทุกคนในเมื่อบอกเขารู้ว่ากรโรคต่างๆรู้โรคต่างๆของเขามีอาการความเป็นทุกข์ของเขามีอารมณ์ที่ไม่มีการทรงตัวคือไม่ประกอบปุิธรรมไม่มีความสุขก็มมีเราปรารถนาก็เพื่ออะไร เป็นอันว่าเราก็วางเฉยไปสียตอนวางเฉยถทาไงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกร่างกายของเขาก็ดีร่างกายของเราก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายอื่นก็ดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่ไหนความสุขมันอยู่ที่เราจะเข้าพระนิพาน นี่ผมขอพูดใหญ่ๆอ,อารมณ์ที่ทำนี่ไม่ใช่ต้องนั่งหลับตาท่านเดินไปเดินมานั่งทำอะไรอยู่นอนอยู่ยืนอยู่แล้วก็เดินอยู่ทำอะไรก็ตามมองดูสภาพของความจริเห็นต้นยติที่มันร่วงโรยลงไปก็คิดว่าโอนหนอชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันก็คิดมันวนไปวนมาเนี่ย ถอนกำลังใจให้มันติดหรือว่ามาการอย่างนั้นเกิดขึ้นเราเห็นอะไรขึ้นถ้าอาการของความทุกข์เกิดขึ้นความขัดข้องเกิดขึ้นเราก็เฉยที่เรียกว่าสังขารไปขายยานมันอะไรจะมาก็ช่างมันมันแก่ก็เชวงแก่ใจสบายๆที่ว่าหนีความแก่ไม่ได้ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกเวทนามันมีเราก็ต้องรักษาใจเราก็เฉยรักษาหายก็หายไม่หายก็สั่งมันอยาจะตายเมื่อไรก็เฉยเกิดมาเพื่อตายใครคขนดา่าใครเขานินทาเราก็เฉยเขามีปากสําหรับดา่าเขามีปากสําหรับนินทามันเรื่องของเขา ใครเขาจะชมใครเขาจะสรรเสริญเราก็เฉยให้การชมการสนเสริญก็ดีการดา่าการนินชายก็ดีเราไม่ได้เป็นไปตามปากของเขาเราจะดีหรือจะชัว่วมันอยู่ที่กำลังใจของเราเท่านั้นรวบรวมกำลังใจวย่างนี้ไดครับเราก็เฉยตัวาการทั้งหมด หนุ like, way, way ่มก็เฉยไม่ดีใจในความเป็นหนุ่มแกก็เฉยไม่เสียใจในความเป็นในเป็นคนแก่มันจะตายก็เฉยเพราะว่าเราจะต้องตายตายแล้วไปไหนเราภูมิใจได้ว่าตายแล้วเราไปนิพพานท่านี้การเจริญมิปัสนายานั่นถ้าคิดเปนส่งเดชแบบนี้ไอคิดแบบนี้นะคิดดี แต่คิดไม่มีจุดหมายปลายทางนี่มันแย่เหมือนกับเครื่องบินที่ร่องในอากาศแต่หาจุดลงไม่ได้ถ้ามันลงไม่ได้มันก็เสร็จบินไปบินมาน้ำมันหมดร่วงมาตายทั้งคนทั้งเครื่องข้อนี้มีประมาณชั้นใดนักเจริญพระกรรมฐา,านก็เหมือนกัน นักเจริญพระกรรมฐานที่เอาดีไม่ได้เพราะไม่มีจุดลงจุดลงในานดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มจับทิ่ปัสนายานอย่าลืมนะขั้นสุขวิปัสสโกนี่จะนั่งสมาธิหลับตาปีเรื่อไม่นั่งไม่สำคัญคุมอารมณ์ทิ่เจริญนายาน,นี้ไว้นั้นแบบสบ,สบาย จุดที่เราจะจับเป็นหัวหาดอันดับแรกก็คือพระโสดาบันนี่การเจริญสมาธิวิปัสนนาเนี่ยเขาทำกันแบบนี้มันถึงจะถึงเร็วอย่าทำเป,ปะป,ปะเป,ปะเปะเปะส่งเดชไปมันไม่ได้อะไรหรอกดีไม่ดีเดินไปไม่รู้ว่าท่านหลนไม่อยู่ที่ไหนล่นโครงขามาาแข่งหาหักหมด เขาก็ต้องจับจุดถ้าเจริญสมถะต้องจับอารมณ์ฌานจริญมิปัสนาญาณต้องจับอารมณ์พระโสดาบันไว้ก่อนแล้วก็นั่งดูพระโสดาบันมีอะไรพระโสดาบันมีหนึ่งสกายทิฐิการพิจารณารู้สภาพร่างกายของเรามันต้องตายแน่ มันไม่อยู่ตลอดการตลอดสมัยมันพังวิจิกิจษามั่นใจในคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สงสยัยแต่ว่าการที่ไม่สงสยัยนี่ต้องใช้ปัญญาสีระพตาปรามาตเป็นผู้มีศินบริสุทธิ์สำหรับครวไรก็มีสินห้าบริสุทธิ์เมมีศินสิบบริสุทธิ์ พระมีสินสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ก็เท่านี้ไม่จอมีอะไรเพป็นนั้นว่าเราใช้กำลังใจอยู่ในขอบเขตสั้นๆวันหนึ่งเราคิดถึงความตายเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตเรานี่เราเกาะติดอะไรหนอเกาะติดกาย สิดกายกายมันไม่ทรงตัวติดทำไมแล้วก็เก,กาะติดเสกกายาทิฐิเอาจิตพิจารณาดูว่าเราคนดีคนอื่นคนดีในโลกนี้สัตว์ท,ทั้งหมดตายหมดวัตถุธาตุบ้านเรือนโรงมันก็พังไปในที่สุดเราจะเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไร ในการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาทรงแนะนำเราให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์การที่มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นการกำจัดความเดือดร้อนของจิตและของกายจะไปที่ไหนก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ประสบพบเห็นศีลแท้นกล่าวว่า หนึ่งกิติสัตโธคนที่มีศีลบริสุทธิ์เนี่ยมีชื่อเสียงพุ้งไถ่จรไปชื่อดีเสียงงามแม้แต่คนเขาไม่เคยเห็นตัวเขาได้ยินแต่ชื่อเขายารักเขายนชอบกลิ่นเขาศินลอยทนลมได้ไมเหมือนกลิ่งเขางนํำหอม คนที่มีศีลบริสุทธ์แ้วหอมทั้งใต้ลมแล้วก็หอมทั้งเหนือลมที่ว่าหอมก็เพอหอมในความดีไม่ใช่หอมตัวตัวราไม่หอมแม่นี่ในเมื่อเราเห็นว่าศีลดีก็ส,ส่งศีลให้บริสุทธิ์พระมัตระวังอยู่ในศีลถ้าหาว่าเราคิดไว้เสมอว่าไม่ลืมชีวิตว่ารเราจะตาย เราจะตายก็ตายสิฉันขอติดเกาะติดสิอย่างกับพวกอะไรเนอะที่เขาสอนกันก็หนึ่งเกาะติดไฟชาชนสองเกาะติดพื้นที่สามเกาะติดแนวรบถ้าเกาะติดสามติดเราจะชนะเราก็เหมือนกันหนึ่งเกาะติดสกายทิทิฏฐิ ไม่ลืมว่าร่างกายนี้มันจะตายมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายของบวกคนอื่นคนดีวัตถุธาตุคนดีพังแน่เราไม่ขอถือร่างกายของเราร่างกายของเขาวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นสาระเป็นที่พึ่งเราจะขอเอาพระนิพพานเป็นที่พึ่ง เรื่อการที่สองเกาะติดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าโดยใช้ปัญญาพิจารณานแล้วเห็นวะ่าองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วสอนถูกสอนตรงเรามีความประสงค์จะส่งอารมณ์ไว้ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าเรื่อการที่สามเราเกาะติดศีล รักษาอารมณ์ศิลให้บริสุทธิ์ตลอดเวล,ลาใจเราไม่ว่างจากสิ่งรวยการที่สี่จิตรักพนิพานเป็นอารมณ์ถ้าจิตก็เรามีการรักพนิพานเป็นอารมณ์จริงๆเราว่ายังไงยังไงใจเราก็ตั้งไว้เพื่อพนิพานไม่ลืมความตายไม่เมาในชีวิต ไม่มีจิตสงสัยในคำสอนงของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศินไว้จุดมีพระนิพพานปินารม์อย่างนี้ท่านเรียกว่าโคตรภูยานเป็นจุดที่อยู่ช่วงระหว่างพระโซนดาก,กับพระโซดาก,กับโลกิยาโลกิยาฌานกับโลกุตรชาน แต่ว่าใจของเราเก้าวไปนิดเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมานี้เป็นเรื่องของธรรมดาความหวั่นไหวในคำนินทาน้อยไปความดีใจในคำสรรเสริญน้อยไปความสุขใจเกิดขึ้นคิดว่าเรามีพระนิพพานเป็นที่ไปแน่อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าประสูดาบันไม่ยากเลย ถ้าจะพูดกันในสั้นก็ิยวาจิตท่อนเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ลงศีลบริสุทธิ์แล้วก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้เรียกกันว่าพระโสนามันไม่อต้องไปนั่งหลับตาเข้าฌานให้มันลำบากเท่านี้สบายใจแล้วหรือยัง ถ้าทุกท่านทำได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นพระอริยเจ้าพระโสดาบันข้าสุขวิปัสสกถ้าเราสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเแล้วก็ขอ,อยุติวรตเพียงเท่านี้